สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมก็เช้านี้นะครับ เราก็ ยังไปบัตรภารกิจกันเหมือนเดิมนะครับ ทุกเช้าเลย ไปพี่น้องไปลาดตระเวนกันนะครับผม ดูพี่น้องบรรยากาศยามเช้านะครับ เช้านี้ก็หมอกลงใช้ได้เลย นี่ ก็เดินลาดตระเวนรอบฐานนะครับผม บวกกับ ลาดตระเวนเส้นทางรถไฟด้วยนะครับ นี่เส้นทางรถไฟ นี่อากาศยามเช้านะครับผม ปลาก็เยอะด้วยนะครับ เช้านี้ที่จังหวัดนราธิวาส ไม่รู้ใครดักไซตั้งไว้พี่น้องมีไซด้วย มีปลาเข้าไหมไม่รู้ นี่ ในแอ่งน้ำนะครับ มีทหารรอพอพระด้วย นะครับผมพระออกบิณฑบาตนะครับ พระบิณฑบาตมีทหารเดินตามหลังนะครับผมก็ดูแลความปลอดภัยกันนะครับ ในส่วนตัวผมแล้วก็ จะดูแลความปลอดภัยด้านหลังนะครับผม เส้นทางรถไฟนะครับ เป้าหมายหลักก่อนที่รถไฟจะวิ่งนะครับผมตอนนี้ก็เวลา6 โมง 6 โมงเช้า นะครับ แล้วก็ออกเดินลาดตระเวนเส้นทางกัน ดูบรรยากาศรอบๆนะครับพี่น้อง เนี่ยคือไม่สงสัยเลยนะครับ ว่าทำไมโจรมันชุกชุมนะครับ ก็มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ ผมสองข้างทางนี่ ป่าเยอะมาก นะครับผม ฝั่งนั้นก็เป็นภูเขานะครับ ตอนนี้นี่หมอกมันคลุมมิดหมดเลยมองอะไรไม่เห็นนะครับ มองเห็นแต่เขาลูกโน้นนะครับผม อันที่จริงนี่ฝั่งนี้ลูกใหญ่กว่านะครับ แต่หมอกมันปิดหมดแล้ว เห็นลางๆนะครับ โจรเยอะนะครับผมโจรชุกชุมนะครับ มันเอื้อด้วยไอ้ภูมิประเทศที่ว่า มันนั่นด้วยนะครับ เอื้อด้วยภูมิประเทศที่มันเป็นป่าเป็นเขาด้วย เส้นทางหลบหนีอะไรต่างๆนะครับมันง่าย พี่น้องก็เราก็เดินตรวจรางกันต่อนะครับผม นู่นอาจารย์เพชรเดินไปนู่นแล้วสองคนแม็กซ์เลเกอร์ บรรยากาศดีนะครับเช้านี้ แดดเริ่มออกแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาหน่อยนึง ครับเส้นทางรถไฟ สุดลูกหูลูกตานะครับผม <laughs> ก็ต้องเดินกันแบบนี้ทุกเช้านะครับ เดินตรวจรางรถไฟกันทุกเช้าเลย เพื่อความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชนนะครับ